เขามา
ให้ดูทั้งลูกทั้งพ่อเลยเนี่ย
แค่ไหนเนี่ย
หนู
อนุรักษ์เปล่า
ไม่ค่ะ
ประมาณเจ็ดโมงเช้าอ่ะ
ต่อจุดลน
อนุรักษ์เปล่า
ไม่ค่ะนักข่าว
ประมาณเจ็ดโมงเช้าอ่ะ
ต่อจุดลนไรนะไรเนี่ย
ตัวนั้นไม่ได้แล้วอะค่ะ
เหนื่อยมากอ่ะ
มาใช่ป่ะ
อ่ะพอแล้วพอแล้วเอาแล้ว
เออเออใจเย็นหน่อยเฮ้ยเฮ้ยวางเบาอย่าให้มันโดนเรา
แว้วแปลกเดี๋ยวจ้าบื้อเต่าเลย
เอาต่อเร็วเดี๋ยวแล้วก็มารอ
ไอ้ขึ้น ช่วยจับหน่อยป่ะ
ไอ้หัวหัว
มันห่อเต็มเรา เราเดี๋ยวโดนเนี่ย
เล็กเยโดนน้องหน่อยเล็ก
ไม่ได้เอามา
ดันไม่หัวเนี่ยนี่เลยอ่ะ เดี๋ยวอันไปได้ก่อน
ลงลงลง
ไปเว้ยร้านปืนเว้ย
เฮ้ยใจเลยใจเลยตาย
เล็กเดียวเร็ว
ไอ้
ได้น้ำหน่อยได้น้ำหน่อย
ไป
ไม่ไหวไม่ไหว
เดี๋ยวพึ่ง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 นี่มันหนีเพียงมาพวกนี้นะเออมัน
เร็ว
ไม่เป็นไรแล้ว
นะ
น้ำตกนิดหน่อยให้มัน
ช่วยแล้วรอดแล้ว
รอดแล้วเอาเอาเอาเลย
เลอะต้องเลอะต้อง
กล่อง
อ๋อเขายังไม่ทำประกันกับพี่ใช่ป่ะใช่ใช่นี่ทำแล้วไง
เก่งอ่ะ
โชว์กล้องหน่อยเร็ว
เร็วกิน
สบายคาง
กินน้ำเร็ว
เปล่าวะ
แล้วชาวบ้านหมู่เจ็ด
มันมาทำไมวะ
นี่ของเขาเนี่ย
มันไม่ใช่หมู่เก้าอ่ะ
หมู่เจ็ด
หมู่เจ็ดเหรอ
เออ เลยวัดมาก็หมู่เจ็ดแล้ว
แต่มันเหนื่อยกันหมดเลย แต่ว่ามันเหนื่อย
ไม่เจอก็ตาย
มีเต้นรองอ่ะเขาโอกาสรอดไง
ไม่เจอก็ตายทีนี้
เจอแล้วรอดยาก
อย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยรอด แต่ผ้าเนี่ย
แล้วน้ำเนี่ยอย่าหยอดจมูก
คนนึงกี่คน หกคนละ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ลงมานานแล้ว
ร่มมาไหมอ่ะ
น้ำเผ็ดค่ะ
เอาร่มมา
ขอขอร่มขอร่ม
มันยาวมันยาวเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ตัวมันใหญ่ๆนี้ทั้งนั้นเลย
แผนให้พับไปครับแผนให้พับไป
ไม่ไหวเหมือนกันที่จนหมดแรง
โอเคอย่างนี้ถูกต้องฮะถูกต้อง ถูกต้องครับถูกต้อง
ยังไม่มา
ค่ะพี่นิกรคะถ้าสมมุติว่ามีชาวบ้านหรือว่าคนที่มาเจอพวกโลมามีลักษณะเกยตื้นอย่างเงี้ยอันดับแรกเลยคือควรที่จะมีวิธีการช่วยเหลือยังไง
โทรแจ้งก่อน นะโทรแจ้งไปเจ้าหน้าที่หรือหรือผู้นำชุมชน ให้เขารู้ก่อนแล้วก็อันดับแรกที่เราจะช่วยเนี่ยต้องเอาน้ำลด นะต้องทำยังไงก็ได้ให้เขาอยู่ใกล้บ่อน้ำ หนึ่งบ่อน้ำนะแล้วตัวเขาเนี่ยนะอย่าให้มันฟั่มตัวพอฟั่มตัวจมูกเขาเนี่ยจะหายใจอะไรไม่ได้หนึ่งนะและอย่าอย่าพยายามเอาน้ำหรือโคลนเนี่ย ลดจมูกเพราะเดี๋ยวมันจะเข้าไปจับปอดนะต้องลดตัวพยายามลดตัวทำยังไงก็ได้ให้เขาอยู่เฉยที่สุดออกแรงน้อยที่สุดจนฝ่าจะมีคนที่รู้ว่ามาช่วย เนี่ยอย่างวิธีการช่วยเนี่ยถามว่าเราเข็นตัวเขาเปล่าๆลงไปเนี่ยพอเขาจะไปถึงเนี่ยความบาดเจ็บของเขาเนี่ยเขาจะทนไหวไหมความอ่อนล้ากับบาดแผลเนี่ยเขาอาจเสียชีวิตได้ห้าสิบห้าสิบแต่ถ้าเรามีอุปกรณ์เนี่ยเช่นกระเต็นท์มาลองกระดานมาลองแล้วมีคนมาพอสมควรช่วยเนี่ยนะอัตราการรอดเนี่ยแปดสิบ แปดสิบถึงร้อยหนึ่ง